มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับชุดโปรพิเศษพี่ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทราคานี้ รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่นะ ก่อนจะได้นำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่นะ นี้เป็นชุดโปรพิเศษจริงๆพี่คุ้มเกินคุ้มพี่ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทพี่จะได้อะไรบ้างพี่อ่ะมาดูกันให้จะจัดเลยพี่มีอะไรบ้างครับผม ตัวแรกก็คือ ตู้เชื่อมของยี่ห้อแฟดพี่ตัวนี้หกร้อยห้าสิบแอมป์นะพี่นะตัวนี้สามปุ่มปรับสองหน้าจอพี่หกร้อยห้าสิบแอมป์ตัวนี้พี่ เชื่อมสแตนเลสก็ได้นะพี่นะ เชื่อมสแตนเลสได้สบายๆตัวนี้พี่ มีบวกมีลบให้เรียบร้อยครับผมข้างหลังจะเป็นเบเกอร์นะพี่นะ ตัวที่สองก็เป็นหินเจียพี่ตัวนี้ เจ็ดร้อยสิบวัตต์นะพี่นะที่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะพี่นะฟังเสียงครับผม ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามก็เป็นสว่านสามหุนนะพี่นะ ปรับซ้ายขวาได้พี่ตัวนี้ กดนี้พี่นะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์พี่ตัวนี้ ดอกจอกเหล็กเราแถมให้กองหนึ่งนะครับผม อันนี้ ใบเจียใบตัดเราให้ครับผม ถุงมือคู่หนึ่งครับ ถุงมือคู่หนึ่งครับผม อันนี้สายเชื่อมยาวสิบเมตรนะพี่นะ สายเชื่อมยาวสิบเมตร สายกาวยาวอยู่ที่ สามเมตรนะพี่นะ พร้อมกับหน้ากากมือจับพี่ ทั้งหมดนี้ราคา สองพันหกร้อยหกสิบ บาทพี่ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ ตู้เชื่อมเรารับประกันหนึ่งปีพี่มีปัญหาเราซ่อมให้ฟรีเลยครับผมภายในสิบห้าวันถ้าตู้เชื่อมตัวนี้มีปัญหาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่โอเคครับสวัสดีครับ